อ่าหนูตีไข่ค่ะ จับด้วยมือหนึ่งจับมือหนึ่ง กวนเลยค่ะกวน อ่าระวังมันหก อ่ะใส่เองค่ะน้องทำเอง อ่า เอาซอสใส่ค่ะ
อะไรเหรอน้ำปลาใส่ทำไม
อ่าซอสใส่
ใส่ไหมซอสพริกเนี่ย
พอแล้วค่ะพอแล้ว
เออไม่ใส่
โอเค จับด้วย
ไปกลับ
เอาลงเอาลง
เชฟน้ำมันพืชนะครับ
อ่าเอาน้ำมันใส่ค่ะลูก
อ่าน้ำมันพืชน้ำมันพืชใส่น้ำมันพืช
เอาน้ำมันใส่ เอาใส่เอาใส่เยอะๆมันจะได้ไม่ไหม้กระทะเฮ้ยนี่ไอ้ตัวนี้ ใส่กระทะค่ะ
<laughs> ใส่ใส่น้ำมันพืชมาสิเอาไปใส่ในอัน อันในไข่ <laughs> เออใส่น้ำมันพืชในกระทะ
โอเค รอมันร้อน จับระวัง อ่ะไม่ไม่ได้เอาใส่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นเป็นข้าวไข่เจียวค่ะไม่ได้เอาใส่ ทอดอ่า แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวอย่ามือคนนะคะ
แอบดูด้านข้างเนี่ยต้มมาม่า มีต้มมาม่าด้วย นี่ต้มมาม่า
ระวังระวังมือร้อน
<laughs> มีต้มมาม่าด้วย อันนี้ทอดไข่
อ่า อ่า ไข่เจียวหนูอร่อยอ่ะยกยกยกนี่หนูมองของหนูดิ เอาหนูมองของหนูเนี่ย
ต้องกลับเร็วๆปึ๊บ เอ๊ ได้แล้ว
อ่ะหนูเอาไข่ใส่กระทะไข่ใส่ ผักข้าวเลยค่ะ
มันสิบ่เหี่ยซะบ่
ระวังร้อนนะ อ่า ไปข้าวไข่เจียวเสร็จแล้ว อ้าว กินได้เลยค่ะคราวนี้อร่อยไหม แล้ว
เย้